ทานข้าวหลังหกโมงเย็นนะครับมันจะทำให้คุณอ้วนขึ้นจริงหรือเปล่านะครับมาฟังกันดูนะครับก่อนฟังข้อมูลดีๆครับฝากกดติดตามกดหัวใจไว้จะได้ไม่พลาดสาระสุขภาพดีนะ และเพื่อนท่านใดที่มี plan ในการลดน้ำหนักลดพุงพิมพ์สนใจก็ไว้ในคอมเมนต์นะครับ ความเชื่อที่ว่ากินข้าวหลังหกโมงเย็นแล้วจะทำให้อ้วนขึ้นนะครับมันเป็นความเชื่อที่ได้รับความนิยมมานาน หลายคนเลยเชื่อว่าการรับประทานอาหารนะครับมื้อเย็นก่อนนอนจะทำให้ร่างกายนะเผาผลาญพลังงานได้น้อยลงทำให้พลังงานส่วนเกินสะสมเป็นไขมันและน้ำหนักเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับความเชื่อนี้นะครับจริงๆก็ไม่ได้เป็นความจริงไปซะทั้งหมดนะครับเพราะปัจจัยนะครับที่ทำให้น้ำหนักตัวขึ้นนะอยู่ที่กับปริมาณแคลอรี่ที่ได้รับในแต่ละวันมากกว่า เวลาที่เราทำอาหาร หากรับประทานมื้อเย็นในปริมาณที่พอเหมาะพอสมไม่มากเกินไปแล้วเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างเช่นผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสีโปรตีนจากพืชนะครับและสัตว์ไม่ติดมันเป็นต้นก็จะทำให้น้ำหนักไม่ขึ้นได้ ในทางกลับกันนะครับถ้าเรานะครับรับประทานอาหารมื้อเย็นในปริมาณที่มากเกินไปนะครับเลือกรับประทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพอย่างเช่นอาหารที่มีไขมันสูงน้ำตาลสูงแป้งขัดสีสูงเป็นต้นก็อาจจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาได้ดังนั้นนะครับการกินข้าวหลังหกโมงเย็นไม่ได้ทำให้อ้วนขึ้นเสมอไป ขึ้นอยู่กับปริมาณและคุณภาพอาหารที่เราได้รับในแต่ละวันมากกว่าครับเพื่อนๆ